บอกมีการทำโพลของแฟนๆแมนยู
ครับ
ส่วนใหญ่บอกเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าแมนยูยังไม่เจอคนที่ใช่ เทนฮากยังไม่ใช่
ปีแรกบอกใช่ ปีที่สอง
แต่ว่าสองปีสองแชมป์นะ
ไม่มั่นใจ ปีนี้บอกไม่ใช่แล้ว
เออ
โอ้โห อ่ะ เล่าให้ฟังแบบนี้ว่ามันเป็นโพลจากสื่อท้องถิ่นอย่าง Manchester Evening News นะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีผล ต่อภาพรวมไหมก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ เพราะว่า คนข้างในอะนะ จริงๆมองต่างจาก global อะพอสมควรนะฮะ
อือฮึ
อย่างเช่นฤดูกาลก่อนเนี้ยที่มันมีกระแสจะปลดตั้งแต่ท้ายซีซั่นช่วงที่เซอร์จิมเข้ามาเนี่ย ทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ย ส่วนใหญ่คนอยากให้ไล่ออกเยอะมากใช่ไหมครับแต่ว่าคนท้องถิ่นเนี่ยผมใช้คำว่าเกิน
ใช่ใช่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพราะว่าผลงานในลีกแม้จะไม่ดีแต่ว่าเขาบอกว่าการไล่ออก ทุกๆสองปีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผิดพลาดมาแล้วนะครับแต่ว่าทีนี้พอมาซีซั่นสามเนี่ยเราก็ต้องมานั่งแบบ
อือฮึ
set restart กันใหม่นะครับว่าไอ้สองปีโอเคสองถ้วยเข้าชิงอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยแต่พอมามาฤดูกาลที่สามทุ่มเงินไปอีก ใช้เงินไปเกือบสองร้อยล้านยูโรแบบเนี้ยแล้วมันออกสตาร์ทมาสามเกมต้องยอมรับว่าน่าผิดหวังมากนะครับได้แค่สามคะแนนเท่านั้นเองแพ้ไปสองนะครับล่าสุดเนี่ยมีการเปิดโหวตเจ็ดร้อย เอ่อ เจ็ดพันสองร้อยสิบสี่ คนนะครับ ปรากฏว่าแฟนบอลท้องถิ่นของยูไนเต็ดนะครับ โหวต no หรือว่าโหวตว่าเทนฮากไม่ใช่คนที่ใช่ครับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะครับและคิดว่า จะ ไม่ได้คุมทีมต่อจาก ต่อจากนี้นะครับคือคุมไม่จบซีซั่นเนี่ย หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ไม่เพียงเท่านั้นนะครับมองการมองไปที่สโมสรเนี่ยมีการระบุว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าแมนยูจำเป็นที่จะต้องจบ top four ให้ได้นะครับเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วก็ไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ บอกว่าเล่นถ้วยไหนก็ได้เรื่องของมัน
สักถ้วย
เออจะคอนเฟอเรนซ์หรือว่ายูโรปาลีกและมีเพียงแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับที่โฟกัสไปที่แชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งไอ้ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคงเป็นพวก <laughs> แบบเซอร์ไพรส์อ่ะเพราะมันยากมากเลยครับ แม้ว่าจะเสริมทัพมาขนาดนี้นะครับซึ่งไม่เพียงเท่านั้นครับการที่ ปีศาจแดงเปลี่ยนผู้บริหารหลังบ้านนะครับเปลี่ยนแทบจะยกชุดไปเลยเนี่ยก็ถือว่ามีการเสริมทัพที่ใช้คำว่าราคาถูกไม่โดนต้มเหมือนสมัยก่อน
อืมคนนอกอย่างผมมองเข้าไปผมว่าการเสริมทัพน่าประทับใจมากนะ
โอ้ดีนะ
work มากนะ
เดลิกสี่สิบสองล้านเองนะใช่ไหมเซ็กซีสามสิบห้าล้าน
ซัมเมอร์นี้ แต่โยโร่อะ
โยโรแพง
แพง
โยโรแพงเลยครับผมเนี่ยค้านดิวโยโรมาเลยนะถ้าคุยนอกเรื่องนะ
อืม ต่างก็มีดีลกันว่าอ่ะแบนเวตโยโร่
อืม
ล้มแบนเวตไปแล้วไปเอาโยโร่แพงกว่าอีก
เออคือ ถ้าจะพูดเรื่องนี้นะ เผลอๆถ้าลูกชอไม่เจ็บหนัก ดีลของเดลิกอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ตอนแรกเหมือนโยโรคนคนนึงอะแล้วจบ
อืมใช่
เบนเวตโยโรหรือว่าจะเป็นเดลิกทีเนี้ยพอมันไปซื้อแพงเนี่ยอันนั้นอะแพงจริงนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องค่าเหนื่อยใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเอากลับมาที่ตรงที่การโหวตก่อนแฟนบอลมองว่ามี ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่ happy กับการเสริมทัพนะครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ moderate คือแบบพอใจแล้วก็มี สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าไม่ happy นะครับแล้วก็มองว่าการเสริมทัพ นักฟุตบอลที่เก่งฤดูกาลเดียว ไทรอนมาชาเป็นคนเขียน อันนี้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอกว่าฮอยลุนเก่งอตาลันตาปีเดียวยูไปซื้อมา หกสิบบวกแปด ล้าน ล่าสุดโจโชเซิร์กซีก็เก่งปีเดียวกับโบโลญญาไปซื้อมาอีกแล้ว ถึงขนาดว่ามีการเอาเครื่องคิดเลขคิด สอง คนนี้รวมกัน หนึ่งร้อยเก้า ล้านปอนด์เนี่ย ซื้อไอแวนโทนี่ได้ สาม คน <laughs> ก็เลยโดนด่าอีกเหมือนเดิมเพราะปอนด์มันแพงไงนึกออกไหม
แต่ก็บอกว่าไอ้เรื่องของการแผนสร้างสนามเนี่ย หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ support นะอยากจะให้เซอร์จิมสร้างสนามใหม่
อืม สร้างสนามใหม่นะครับ
แทนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแล้วเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยผลโหวต
อืม
สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าพอใจกับกลุ่มทุน อินีออส ที่เข้ามาปรับเปลี่ยนโครงสร้างในทีมเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
บอกว่า
ดีใจมาก
ดีใจมาก
อืมอืมมีดีใจที่สุดไหม <laughs> ผมอยากจะไปโหวตข้อสุดท้ายอ่ะโอ้ยแต่การทำงานหลังบ้านดีมากครับจริงๆ แต่แค่ยังสงสัยอยู่ไงครับ คืออย่างเงี้ยฮะผมถ้าผมพูดในมุมส่วนตัวนะแดนแอชเวิร์ดอ่ะเขาอยู่กับทีมที่ปั้น เก่งๆมาแล้วก็เอาไปขายต่ออ่ะไม่ว่าจะเป็นไบรตันไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิล
อืม
แต่ทีเนี้ยมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดเนี่ยโอเค เสริมมาห้าคนเนี้ยถามว่าทั้งห้าคนมีโอกาสส่งผลให้ไปถึง title ไปถึงแชมป์ไหมเขาพูดยังพูดยากอยู่นะ
อืม
ถ้ามันมีแค่ระดับประสบการณ์สูงสุดมันก็คือมาไทเดอร์ลิกอะถูกป่ะถ้าเออมันที่เล่นเออที่มันเคยเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วอะนอกนั้นมันก็ยังยังยังไม่ใช่นะครับ
ดีกรี ตัวท็อปหน่อย เห็นว่าเดลิกมีเหตุผลที่เขาบอกว่าไม่ใช่ว่าย้ายตามนายเก่ามาอย่างเดียวด้วย
ใช่ครับ คือเขาก็บอกว่าพอพูดถึงแมนยูไนเต็ดนะครับมันก็ปฏิเสธยากนะครับ แถมผมมาถึงเนี่ยโหแฟนบอลต้อนรับผมดีมากๆเลย แล้วก็คือเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่เขาก็เติบโตมา คือเขาโตมากับการดูเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์เป็นผู้รักษาประตูตอนที่เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วเขาก็ทันดูนัดที่จอห์นเทอร์รี่ยิงไม่เข้าด้วยนะ ที่ ยู ซี แอล อ่ะปี สองพันเจ็ด สองพันแปด อ่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพูดถึงแมนยูไนเต็ดมันก็เป็นสโมสรที่ปฏิเสธยาก ไม่ใช่เพียงแค่ผมมาเพราะบอสเก่านะครับมาที่นี่ก็เพื่อสโมสรด้วย แต่ว่ามีดีลโยโรที่โดนมาก้าเปิดเผย อันนี้มีมีดราม่า
เรื่องค่าค่าแรง ว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีมาดริดถอนถอนสมอไปดื้อๆเพราะว่าเจอแมนยูเกทับค่าเหนื่อยสามเท่า
เออ ใช่ฮะ มาก้าบอกว่าคือจริงๆแล้วครับเรอัลมาดริดเนี่ยต้องการโยโรแบบฟรีๆ เหมือนที่เขาชอบทำกับนักเตะในลีกเอิง
คือรอได้
ไม่มีปัญหาคามาเวงก้าชูเอเมนี่แบบเนี้ย
ไม่รีบ
เพราะว่าเหมือนวันนั้นที่ผมบอกกับคุณซีนบอก ไม่ใช่แค่ลีกเอิงนะ แต่ว่าคนบราซิลส่วนใหญ่อะหรือแม้กระทั่งอาร์เจนตินาเนี่ยเขาไม่ดูบอลอังกฤษ เขาดูบอลลาลิก้า เพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้มันเติบโตมากับการดูมาดริด
มันเป็นเป้าหมายเส้นทางปลายฝัน
บาร์เซโลนา คุณภาคดูว่าทำไมนักเตะฮอลแลนด์มาบาร์ซ่าง่ายมาก เพราะโยฮันครอยใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันโยโรนี่ถ้าแมนยูไม่เข้าไปแบบ จะกระชากออกมานะ ไม่โดนสโมสรบีบขายไปอยู่มาดริดชัวร์รอปีหน้าแน่นอน
อืม อืม
แต่
เพราะเด็กอายุก็เพิ่งน้อยอ่ะยังน้อยอยู่อ่ะรอได้
ใช่สิบแปด ปีนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันกลายเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยที่แมนยูไนเต็ดพร้อมจ่ายให้แบบ สมทบทุนไปดูแล้วก็ตกใจว่า ค่าตัวแพงสุด ค่าเหนื่อยแพงสุดของบอร์ดบริหารยุคใหม่
อืมแล้วมาปุ๊บก็ฟิตเลย
เรียบร้อยเลย ซึ่งแอตเลติกก็แฉออกมาอยู่แล้วว่า เรื่องนี้ผมโดนด่าใน social media เยอะมากนะ ที่บอกว่า ทำข่าวเรื่อง โยโรมีมีโอกาสที่จะไอ เมตาตาซาวแตกอะ
อ๋อ
แต่อันนี้มันมาจากลอรี่วิทเวล tier หนึ่งจากแอตเลติกเลยนะครับ
แล้วมาก็เจ็บจริง
ว่ามันมีผลสแกนออกมาเลยว่ามีความเสี่ยง แต่ว่า เขามองกันว่าต้องเอาชนะราชันชุดขาวให้ได้ก็เลยเอาดีลนี้มาก่อน
อืม
ซึ่งก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับฮอยลุน ที่เจ็บหลังอะ
อืม
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแน่นอนนะฮะ
นะครับ
อืม
อ่าต่อแรชฟอร์ดหน่อยไหมบอกว่าไปซุ่มซ้อมไม่ได้ติดทีมชาติผลงานต้นฤดูกาลยังยิงไม่ได้แอสซิสต์ไม่ได้ก็เลย
ครับ อืม
จ้างเทรนเนอร์ซ้อมส่วนตัวไม่เกี่ยวกับสโมสรเลย
ครับ
ซ้อมเพิ่ม
โอ้ พอไม่ติดทีมชาติเนี่ยฮะ ไม่มี FIFA Week นะครับ จริงๆก็ซ้อมโปรแกรมส่วนตัว ไอ้โปรแกรมกับสโมสรก็ได้นะฮะ แต่ว่า เออไปจ้างเทรนเนอร์ส่วนตัวมาก็ซ้อมนะครับ ซึ่งผมอยากให้คุณผู้ชมมองเขาในแง่ดีบ้างนะครับ ถ้าทำดีก็ชมเขาบ้าง เพราะว่าตอนนี้เขากลายเป็นแพ้ทุกอย่าง
อืม
คือฟอร์มมันแย่จริง เล่นไม่ไม่ได้เลยนะครับ แต่พอมันเป็นแบบนี้เอาก็ยังดีกว่าเขาไป
ก็ยังพยายามอยู่อะ
เออ ไปดื่มเตกิล่าไม่ใช่เหรอ <laughs> ถูกไหมครับ ตอนเข้าผับก็ด่าเขาก็ถูกแล้ว แต่ตอนนี้เขา เขาพยายามโฟกัสเขาโพสต์ ไม่ได้เกี่ยวกับสปอนเซอร์ ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่
อืม
ก็ต้องเอาเขากลับมาให้ได้ เพราะยังเป็นนักเตะของสโมสรอยู่ไง
อืม
ใช่ไหมครับ อืมมาได้ไม่ได้ว่าไงที